ครับวันนี้เรามาอยู่กันใน ด่าน Thomas and Train ด่านนี้นะครับ แล้ววันนี้ เราจะมาเล่นด่าน Thomas and Train นะครับ เอาล่ะเราไปเล่นกันเลย อย่างแรกนะครับ มี skill ตรงนี้นะครับ นี่จะสังเกตว่าจะมีลูกตานะครับ ไม่เป็นอย่างนี้ครับตึ๊บตึ๊บ ไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมก็จะไปกัน let's go ไปยังไงอ่ะไปยังไงอ่ะ ไม่รู้วิธีการไปอ่ะ มันเหมือนมันมีกี่คนใน map เนี่ย มีแค่3คนใน map เนี่ยนะ ฮะ อะไร มีรถไฟพัง ไม่ใช่รถไฟพังสิ เป็นเหมือนรางรถไฟนะ มาที่ไหนเนี่ย โอ้ มีรถหลายคันมากเลยครับท่านผู้ชม ใครที่อยากมาเล่นด่านนี้มาเล่นกันได้นะครับ ด่านนี้ไม่สามารถกระโดดได้นะครับ คนก็เลยเล่นกันน้อยๆนะครับเฮ้ยมีเครื่องยึดเหนี่ยวรางตรงนี้ด้วยเนี่ย ทำเหมาะทำเหมาะเหมาะ ทำเหมาะมากครับท่านผู้ชม เอามาดูสิ เอาเป็นแค่ขบวนหัวขบวนเหรอ ตัวแรกเลย อ้าว เป็นตัวถาดเฉยๆนะ โอ้ย ไว้นอนเครื่องนี่นะ ตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมมันไปโดนอยู่ที่ นี่เนี่ยกดไปเลย มันต้องกดแช่ไว้ มาแล้วมาแล้วโอเคครับท่านผู้ชม สุดยอด แล้วแบบนี้ผมจะขึ้นรถไฟยังไงล่ะ เปิดยังไงอะ ไปกันไปกัน let's go ตุบเอา แล้วมันเปิดยังไงอะ เปิดแล้วไปแล้วปูนปูนไปละจิกกระฉักโอ้ยเบอร์ตะกี้นะครับนี่ มีรางด้วย นี่ครับท่านผู้ชมจึกกระฉักไปกันเลย let's go อย่าให้เสียเวลาแต่ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของอันนั้นนะครับแล้วพวกเราจะไปทำ ขบวนกันนะครับ เข้าไปเข้าไปเข้าไป let's go เอาไปกันไปกันถ้าใครอยากให้ผมเล่นด่านรถไฟอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กันให้ถึง10ไลค์ด้วย ผมแค่ต้องการแค่10ไลค์นะพอไม่มีใครกดไลค์เลยใช่โดดเดี่ยวเดียวดายเอาล่ะตอนนี้เราข้ามสะพานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาขบวนรถ เดี๋ยวผมจะไปเอาขบวนรถนะครับ ขบวนรถไฟ มาถึงแล้วมาถึงแล้ววงเวียน เมื่อกี้ผมมาตั้งแต่ตรงเวียนนะครับ นี่มาแล้วโทมัส and Train ไอ้รถไฟเบอร์ 4ขับเร็วๆหน่อยได้ไหม นี่แน่มาถึงแล้วมีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย แล้วเดี๋ยวไปสับเปลี่ยนก่อนนะ เดี๋ยวไปสับเปลี่ยนก่อน ระวังกันด้วย จุ๊บสับเปลี่ยน โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อน จุ๊บเพื่อน โอเคไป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 ขับไปได้เลยขับไปถอยหลังถอยหลังเราก็แค่กำลังถอยหลังอยู่เฉยๆกำลังถอยหลังอยู่เฉยๆเพื่อน โอเคมาถึงตรงนี้แล้วสับเปลี่ยนมาจนถึงตรงนี้แล้ว โอเคเขายังเชื่อหน่อยแต่พวกเราต้องไปต่อกันนะครับ โอเคเดี๋ยวขบวนรถจะออกนะ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ดูปูนปูนรถไฟออกแล้วไปกันครับไปกันครับ let's go ขบวนรถออกแล้วตึดึงตึดึงเดเด้งเดดึงไม่มีอะไรเลยเฮ้ยมีล้ออะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ โอเคครับไปต่อนะครับอย่าเสียเวลาเครื่องยึดเหนี่ยวรางแบบมันเป็นหมอนไม้นะครับ ที่เก็บเชื้อเพลิงเร็วๆหน่อยโอ้โหความเร็วน้อยมากเลยครับท่านผู้ชมแค่32 31อะไรได้เด้งอ่ะ นี่เลยข้างบนนั่นน่ะ ขับช้าสักขนาดนี้ก็ไม่บอก ถอยหลังเลยดีกว่า เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวจะไปสับเปลี่ยน น่าจะไปเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันต้องอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยทำไงต่อเฮ้ยทำไงต่อทำไงต่อ กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้ ไม่ได้กระโดดไม่ได้อะกระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้ โอ้ยรถไฟพังเลยท่านผู้ชม โอ้ยรถไฟพังเลยอะ มาถึงโทมัสแล้วเนี่ยอยากกระโดดออก อยากกระโดดออกจากขบวนจังอะเดี๋ยวต้อง reset ใช่ไหม โอเคนั่นต้อง reset แน่ๆเลย ดูดิตัวตัวเองยังนั่งอยู่เลยโอ้ย อะไรของมันเนี่ย ก็กดกระโดดไม่ได้รู้ป่ะเนี่ย เนี่ยมันกดกระโดดไม่ได้ เห็นปะเนี่ย โอ้ย ไปที่อื่น แล้วก็ reset แบบนี้นะครับไอเดียนี้ ดีมากๆเพราะขบวนรถนี้มันพังแล้วนะครับ รู้สึกมันพังแล้ว ไปอยู่ตรงนี้แหละ ไปอนุสาวรีย์ไป เดี๋ยวพวกเราจะไปที่อื่นกันนะเบบีตัวน้อย เกือบตายแล้วล่ะเมื่อกี้ โอเคมาถึงตัว นี้แล้วล่ะครับท่านผู้ชม เอาล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องดูนะครับ ว่ามีขบวนไหนไว้ใช้บ้าง ถ้ามีก็ดีดีก็ไม่ใช่นะครับ กอร์ดอนใช่ไหมหัวรถจากตัวเมื่อกี้ชื่อว่ากอร์ดอนใช่ไหม โอเคมันก็ได้ทำเป็นการลงเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เอาแล้วจะไปทางไหนเนี่ย เนี่ยวงเวียนสับเปลี่ยน คือแบบมันไม่สามารถกระโดดได้นะครับท่านผู้ชม แต่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บทนี้ด้วย